สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนับหนึ่งให้ถึงสิบ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ถ้าหากคุณมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตและต้องการพิชิตมันให้ได้ เพจนับหนึ่งให้ถึงสิบ ยินดีนะครับ เป็นกำลังใจและเป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านที่ต้องการสร้างตัวตนและเป็นคนออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับหนึ่งตัวอย่างที่ถือเป็นกำลังใจให้กับการสร้างตัวตนด้วยการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่แตกต่างจากคนทั่วไป วันนี้เสนอในหัวข้อ คนเล็กที่ยิ่งใหญ่นะครับผม เราจะไปต่อกับเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ สิ่งหนึ่งฮะที่ผู้คนทั่วไปส่วนใหญ่คิด และเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนธรรมดา เขาเป็นคนเล็กน้อยเพราะอะไร เขาอาจจะเอาปัจจัยบางอย่างมากำหนดหรือตีค่าตีราคาให้กับตัวเขาอย่างเช่น ฉันมีเงินไม่มากพอ เงินฉันยังไม่พร้อมเลย ร่างกายฉันก็ไม่พร้อมนะ การศึกษาฉันไม่ดีพอ ความรู้ฉันน้อยเกินไป ครอบครัวฉันไม่พร้อม คนในครอบครัวฉันไม่เห็นด้วย คุณพ่อคุณแม่ฉันไม่อนุญาต สามีฉันไม่เห็นด้วยกับฉัน ภรรยาผมก็ไม่อนุญาตให้ผมทำ ลูกๆก็สงสัยว่าพ่อจะทำไปทำไม ร้อยแปดพันอย่างครับ ร้อยแปดพันปัญหาสารพันที่คุณจะเอามา คิด กั้นขวาง วิถีทางสำเร็จ และวิธีที่ความฝันของคุณจะเป็นจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงครับ กับผู้คนมากมายทั่วโลก แต่วันนี้มีตัวอย่างของเด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปีหนึ่งคนนะครับ เขาชื่อว่าจอห์น จอห์นเป็นใครครับ จอห์นนะครับ ทำงานอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง และวันหนึ่งบริษัทของเขาได้จัดงานสัมมนา โดยเชิญผู้บรรยายมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้ในที่ทำงานนะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผู้บรรยายพูดว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณสามารถสร้างความแตกต่างและความทรงจำดีๆให้กับลูกค้าของคุณได้ ทุกคนสามารถเป็นแสงสว่าง ทุกคนสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ และแล้วสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นในสมองของจอห์น จอห์นรู้ทันทีครับว่าเขามีการบ้านต้องกลับไปคิดแล้วในเย็นวันนี้ และจอห์นก็กลับไปคิดหาวิธีขึ้นมา สุดท้ายจอห์นก็คิดได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งคือ จอห์นตัดสินใจว่าจะสร้างข้อคิดประจำวันที่ให้กำลังใจกับลูกค้าของจอห์นขึ้นมา บอกก่อนนะครับ จอห์นเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับ อายุ สิบเก้า ปี แต่เนื่องจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ผู้ปกครองก็เข้ามาพูดคุยยืนยันนะครับ และจอห์นก็ได้รับอนุญาตให้ทดลองงาน แล้วก็ทำงานที่นี่ จอห์นได้รับผิดชอบมอบหมายตามหน้าที่ของเขาเป็นอย่างดี เขากลับไปครับ แล้วก็ตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เขียนข้อคิด ประจำวัน เพื่อให้กำลังใจ ลูกค้าทุกคน ที่เข้ามาใช้บริการเขา เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นฮะ คือจอห์นนำสินค้าใส่ถุง แล้วก็ ส่งคำขวัญหรือข้อคิดประจำวันดีๆให้กับลูกค้าของเขา แล้วก็กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับ ที่มาใช้บริการร้านของเรา จอห์นทำแบบนี้ครับ หนึ่งเดือนผ่านไปครับ ผู้จัดการร้านก็ได้เดินมาตรวจสภาพ ในห้างนั้นนะครับ แล้วผู้จัดการก็เกิดเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมีลูกค้าอยู่แถวหนึ่ง มี อ่า ทำไมมีช่องคิดเงินอยู่ช่องหนึ่งฮะ มีลูกค้ารอกันยาวประมาณ สามถึงสี่ เท่าของช่องคิดเงินทั่วไปเลยทีเดียว ผู้จัดการเห็นแบบนั้นก็ด้วยการที่ถูกฝึกมาเนาะ ให้มีการเอาใจใส่แล้วก็เปิดบริการให้ลูกค้าอย่างรวดเร็วก็สั่งพนักงานเปิดช่องคิดเงินเพิ่มทันที แล้วก็ให้พนักงานไปเชิญลูกค้าที่ต่อแถวยาวเกิน สามสี่ เท่าของช่องอื่นเนี่ยมาใช้บริการในช่องคิดเงินนั้น ปรากฏว่าเชิญแล้วลูกค้าก็ไม่มา ผู้จัดการก็สงสัยจึงเดินไปถามว่า เอ่อ ขอโทษครับ เราเปิดช่องบริการให้ใหม่แล้ว เพื่ออำนวยความสะดวกในการคิดเงินขาออกอย่างรวดเร็วนะครับ คุณสามารถไปใช้บริการช่องนั้นได้นะครับ แต่ก็มีลูกค้าตอบกลับมาว่ายังไง ลูกค้าบอกว่าไม่ค่ะ เรายินดีจะใช้ช่องนี้ เราพอใจ ที่จะให้จอห์นเป็นคนคิดเงินให้เรา เพราะอะไรถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ หญิงชราคนนั้นบอกว่าปกติแล้วฉันจะมาช้อปปิ้งที่ห้างของคุณเนี่ยประมาณเดือนละครั้งเท่านั้น เพราะฉันมีห้างเล็กๆที่อยู่ใกล้บ้านฉันมากกว่า แต่ตอนนี้ฉันเลือกจะขับรถ แล้ววิ่งเลยห้างนั้นมาถึงห้างของคุณ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะอะไร เพราะฉันต้องการมารับข้อคิดที่สร้างแรงบันดาลใจ จากเด็กหนุ่มที่ชื่อจอห์น ฉันเพิ่ม ระยะทางในการเดินทาง และฉันเลือกที่จะมาห้างคุณ เพราะจอห์นทำสิ่งที่พิเศษให้เกิดขึ้นกับฉัน ฉันรู้ว่าทุกถ้อยคำที่จอห์นเขียน มันออกมาจากความรู้สึกที่จริงใจของเขา และฉันสัมผัสมันได้ สิ่งนี้ครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในห้างนั้นนะครับ ผู้คนในละแวกนั้นเลือกที่จะเข้ามาใช้บริการในห้างนั้นมากขึ้น สามถึงห้า เท่าภายในช่วงเวลาไม่กี่เดือน แล้วก็ได้ลูกค้าขาจรมาเป็นขาประจำ ได้ลูกค้าจากที่ไกลๆมากกว่า ให้เข้ามาใช้บริการในห้างนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ จอห์นได้สร้างผลกระทบวงกว้างให้กับพนักงาน ใน ห้างนั้นเลยทีเดียว พนักงานที่อยู่ในแผนกต่างๆครับ ก็พยายามหาสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่สร้างความประทับใจ สร้างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าเป็นพิเศษ และบอกก่อนนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ทางห้างไม่ได้มีส่วนสนับสนุน หรือส่งเสริมเกี่ยวกับต้นทุนใดๆนะครับ เป็นความสมัครใจที่พนักงานเหล่านั้นต้องการจะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจถึงความแตกต่าง มันเป็นเรื่องเล็กๆที่คนเล็กๆทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้มันเกิดขึ้น วันนี้เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ครับ ไม่จำเป็นต้องมาจากคนที่ยิ่งใหญ่เสมอไป เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อาจเกิดขึ้นจากคนที่เล็กน้อยก็เป็นได้ อย่างเช่นจอห์นก็เป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าที่เป็นดาวน์ซินโดรม แค่เขาได้ ข้อคิดจากนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่เป็นวิทยากรที่มาพูดให้กับพนักงานฟังในครั้งนั้นนะครับ จอห์นก็ได้ ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น หลายคนอาจจะมองว่าโอ้จอห์นเป็นดาวน์ซินโดรม จอห์นจะไปทำอะไรได้ แค่คิดตังค์หยิบของใส่ถุงให้ลูกค้าได้มันก็วิเศษเหลือเกินแล้ว แต่ที่มันยอดเยี่ยมกว่านั้นครับ จอห์นเข้าไปนั่งในหัวใจของลูกค้าทุกคน ลูกค้าทุกคนได้พิสูจน์ยืนยันแล้วว่า จอห์นเข้าถึงหัวใจของพวกเขาได้ แม้จอห์นจะมีภาวะไม่ปกติทางด้านสมองก็ตาม เรื่องราวเหล่านี้พวกคุณได้กำลังใจอะไรบ้างครับ ในฐานะที่เราทุกคนนะครับก็เป็นคนออนไลน์ หรือบางท่านอาจจะอยู่บ้านเข้ามาฟังเพราะต้องการแง่คิดข้อคิดบางอย่าง ผมบอกเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณสามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ และผู้คนรอบๆตัวคุณได้ คุณสามารถส่องแสงสว่างออกไป ให้ผู้คนเหล่านั้นได้รับผลกระทบเชิงบวกจากคุณได้ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวันอย่างตัวอย่างของจอห์นนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆที่คุณมองว่าเป็นข้ออ้าง ถ้าคุณคิดว่ามันจะหยุดคุณจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เมื่อไหร่ ให้คุณนึกถึงเด็กชายหนุ่มที่ชื่อจอห์น ที่เขาเป็นดาวน์ซินโดรม ที่เขาไม่เคยหยุดที่จะคิดทำเรื่องดีๆเลย แม้สักวันเดียว ขอให้จอห์นเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ และนี่คือ นับหนึ่งให้ถึงสิบ เพจที่จะเป็นกำลังใจและส่งต่อคุณไปในจุดที่คุณต้องการเสมอครับ สวัสดีครับ